เอาใหม่ เอาใหม่
สบายดีป่าลุง
สบายดีพี่น้อง
หายเลย สบายดีพ่อแม่พี่น้อง อย่าตื่นหนาแม่น้องเดือนเด้อพี่น้องจ้า
หาก็แล้วงาน
หาก็แล้วงาน
แล้วงานแต่เฮิงเติบแล้ว ข่อยนั้นจนไปเลาะหอบบ่ทีบแล้วข่อยนะ
จนได้แนวกินมาไว้ให้เมียเลยพี่น้องเอ้ย
จนได้แนวกินมาไว้แล้วก็มีแนวเห็นพี่น้องเอ้ย สิไปเอาอีกพี่น้องเอ้ย
อาวุธ จักอันจะมัดนี่นะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอันพี่น้อง ห้าอัน แต่ว่าพ่อน้องเดือนเห็นไว้น่ะหลายฮังพี่น้องเอ้ย
จักฮัง
หกฮังเจ็ดฮังพู้นแล้ว
เห็นหกเจ็ดฮังพี่น้องเอ้ย
ไปหาเลาะลำเบิ่งแถวต้นไม้แบบเป็นพุ่มเป็นพุ่มนี่พี่น้อง โอ้ย จังซี่พี่น้องเอ้ย
มี
ซอกเบิ่ง เออ เกือบคู่ต้น ตอนนั้นก็เกือบคู่ต้นนะว่าซั่นซะ ฮังอัน ฮังมิ่มบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย แถวนี้เพิ่นสิเอิ้นเผิ้งน้อยเนาะ
แม่น
มันบ่แม่นเผิ้งหลวงพี่น้อง พ่อน้องเดือนก็สิพาท่านผู้ชมเนาะ ไปเบิ่งพี่น้องเอ้ย ว่ามันหลายส่ำใด ว่ามันแบบฮังใหญ่ฮังน้อย หรือว่าไปลุ้นไปชมนำกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็เอามาไว้ให้น้องดากิน สิบีบใส่ขวดไว้คักแน่พี่น้อง
สิบีบน้ำมันใส่ขวดไว้ แม่น เพราะว่าน้องดามักกินกับข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย
ตื่นเต้นแฮง
เวลาบ่มีกับข้าวนางก็สิให้แม่จ้ำอัน
แม่น
ป้อน
ตื่นเต้นแฮงพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเห็นหลายเกิน ไป ไปกันเลย บ่ไกลพี่น้อง แถวใกล้ๆนี่พี่น้องเอ้ย ไป
แม่น มันสิอยู่ตามต้นอันนี้พี่น้องจ้า จักต้นอิหยังดอก คนไทยเพิ่นมักปลูก เฮาก็บ่ฮู้ชื่อมัน ต้นนี้จังสิขึ้นน่ะ
เออ ต้นนี้ก็มีฮังหนึ่งต้นนี้
เอา
ใกล้ๆ ยังวะ
หน้าฟาร์มมาเลยพี่น้องจ้า ออกมาลูก ไปหาแม่ มาหาแม่พี่ เอาจูดแล้วบ่แม่นติ
มันยังบ่นิ่ง มันนิ่งแต่วาง วางอย่างนี้แล้ว
เบิ่งดีๆ ได้มีฮังแตนอย่าขึ้นได้
หาเบิ่งลำดีๆ
อยากกินน้ำปะลุง อยากกินน้ำ มีมากดกินอยู่พี้ติลูก ผู้ไปกดกินอยู่ผู้ โอ้ สาวจ้ะเฮ้ย โอ้ย เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนพ่อน้องเดือนเอาลงมาเนาะพี่น้อง เพราะว่าหลายฮัง ถ้าเฮาถ่ายอยู่จังซี่มันสิบ่เห็นเนาะ จะบ่ได้เห็นทุกฮังหั้นนะ ก็ถ้าเบิ่งตอนพ่อน้องเดือนเอาลงมาพี่น้องจ้า
โอ้ย พี่น้องเอ้ย พ่อน้องเดือนขึ้นมาต้นไม้แล้วพี่น้อง พ่อน้องเดือนพากล้องขึ้นมานำพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้อง ตอนนี้พ่อน้องเดือนบ่ทันจูดควันพี่น้องเอ้ย ฮังผึ้งพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง พ่อน้องเดือนจูดแล้วพี่น้องเอ้ย พ่อน้องเดือนอูดแล้วพี่น้อง แม่มันก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย มันก็สิเมาควันพี่น้องเอ้ย มาถ่ายให้เบิ่งแบบใกล้ๆเลยพี่น้อง พี่น้องเอ้ยควันคักพี่ ให้แม่มันเมาๆควันพี่น้อง
มาให้เบิ่งใกล้ๆเลยพี่น้องเอ้ย น้องดาก็อยู่ลุ่มบุ โอ้ ก็สิประมาณนี้พี่น้อง
เบิ่งหัวน้ำพี่น้องเอ้ย โอ้ย เต็มพี่น้องเอ้ย หัวน้ำเต็มเลย พ่อน้องเดือนสิให้แม่น้องเดือนถ่ายอยู่ลุ่มพี่น้องเอ้ยบัดนี้
โอ้ยพี่น้องจ้าได้แล้ว หัวน้ำหยา โอ้ย
อุ้ย เป็นอันนั้นอะไรเฮ้ย
เจ้าจับตะแคงมันเดี๋ยวมันหัก เจ้าอย่าตะแคงมัน จับตรงๆ โอ้ย
ขี้ดิน
ถืกขี้ดินบ่จัก
ครั้งแรกก็ได้ <laughs> ครั้งแรกก็แหกตก โอ้ย หัวน้ำพี่น้องเอ้ย ตัวนี้แหละ
หยุด นี่ลูก ได้หนึ่งแต้มแล้วพี่น้องจ้ารอลุ้นตอนต่อไปนะพ่อน้องเดือน
แม่น
แต้มที่สองแต่ว่าสิบ่ได้ให้พ่อน้องเดือนเอากล้องขึ้นไปแต้มที่สองนี่
สูง
มันก็สูงพู้นพี่น้องเอ้ยต้นนั่น
เลื่อนกันไปเนี่ยพี่น้องเอ้ย
เรียนกันไปมีทุกต้นพ่อน้องเดือนว่ะ เดี๋ยวรอลุ้นนำกัน
หัวน้ำนี่งามแฮง
เพราะเฮาสิอัน
บ่มีหยังเลยบ่มีย่อยเลยนะ
สิเก็บหัวน้ำมันมาบีบใส่ขวดไว้ให้อันไว้กินแบบมันบ่มีนะพ่อน้องเดือน
แม่น
ป้าหัวหน้ามันคักอะลีพี่น้องจ้ามกว่าผู้ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่พี่น้องจ้าพูนหัวหน้าเน้นๆเลยพี่น้องจ้า พองเดือนกำลังปีนขึ้นต้นที่สองพี่น้องจ้าขึ้นต้นที่สองรอลุ้นนำกันเนาะพี่น้องจ้าว่าสิได้บ่อันต้นนี้ห้างนี้พี่น้องจ้าพูนหมุนอาลงมาแล้วพี่น้องจ้าอ้อสิบ่ฮักซะบ่พ่อน้องเดือน เสียวเด้
อุ้ยน้ำมันก็ย่อยมันบาดตัวนี้
ไม่ถือบ่ พูนเอ้ยเสียว
โอ้ยหักเลยหักเลย
ห้างที่สอง
โอ้
กวดแม่มันออกดีดิ กวดป้าไม่นะลูก
ขี่เอาหลดเนาะ
ใส่ข้าห้างโลดเฮ้ย หักแต่ป้ายใหม่นะออก มันอยู่ในผากบ่ ผากหักง่ายดอก
หักง่ายผาก ตรงนี้เนาะเอาอีกบน
เอาออกค่ะแล้ว
เอาอะไรบ้าติเฮ้ย เป็นยังงัว
มันจะเป็นหยัง งัวมันฮ้อง ฮังที่สองพี่น้องจ๋า ได้สองฮังแล้ว เก็บแต้มไปเรื่อยๆ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวไปรอลุ้นอีก ป้า หมูกว่าพี่น้องเอ้ย นั่น นั่นเนียวๆ ข้นๆ เยิ้มๆ พี่น้องจ๋า แต้มที่สามพี่น้องจ๋า กำลังปีนขึ้นไปแล้ว เพิ่นว่าฮังมันอยู่ทางพุ้นพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้พ่อน้องเดือนขึ้นไปรอลุ้นเนาะพี่น้อง ตอนลงมาสิฮังน้อยฮังใหญ่ส่ำใดพี่น้องจ๋า โห ลงมาแล้วพี่น้องจ๋า เฮ้ย เฮ้ย สิหะ สิขาดเลย
สิขาดไปเลยนะ อุ้ย บ่ไหวแล้วเฮ้ย เฮ้ย บ่ไหวแล้วเฮ้ย จับมาเลย
โอ้ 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 โอ้
จับเอาเลย จิกเอาเลย
เอามาเลยพี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้กินเนาะพี่น้อง
อยู่สูงทางนี้ อยู่สูงทางน้อยพี่น้องเอ้ย หัวหน้าก็บ่ใหญ่ นี่ เห็นบ่หัวหน้า
อ๋อ หัวหน้าบ่ใหญ่
ห้างนั้นใหญ่พี่น้องเอ้ย ใหญ่อยู่ห้างหนึ่งห้างใหญ่
ผู้พี่น้องจ้า ลูกมันได้พี่น้องเอ้ย ทางในลูกน้อยๆ มัน เป็นบ่ออยู่ เดี๋ยวเมื่อแม่นเลือกกับสิปาดอันโตตะนางมันนี่ออกพี่น้องเอ้ย เอาแต่ซุ่มอันขาวๆ นี่ เอาไปนึ่งพี่น้องจ้า นึ่งเอาแต่ลูกอ่อนมัน เดี๋ยวข้อยสิแกงให้เจ้ากินเฮ้ย
กิน กินได้เบิดข่อย โอ้ย พาลูกออกไปด้วย
เก็บแต้มฮังที่สามนะพี่น้อง ค่ำพอดีเอ้ย
ไป เอาอีกฮังแล้วมันสิค่ำ มาฮอดต้นที่สองแล้วพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งนี่กันเลยเนาะ นี่พี่น้อง ผู้อยู่เทิงผู้พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง ฮังที่สองดำๆ นะพี่น้อง ฮังหนึ่ง อันหนึ่งนะมันเป็นฮังนกพี่น้องเอ้ย อันหนึ่งนั้นเป็นฮังมิ่มพี่น้อง ฮังมิ่มน้อย หักใหญ่พี่น้องเอ้ย ฮังนี่ ฮังมิ่ม ฮังเผิ้งน้อย บ่แม่นเผิ้งหลวงพี่น้องเอ้ย ฮังใหญ่พี่น้อง เดี๋ยวพ่อน้องเดือนสิพาทุกคนขึ้นไปเบิ่งเนาะใกล้ๆ พี่น้องเอ้ย ไป ตอนนี้จูดแล้วพี่น้องเอ้ย ควันขึ้นแล้วพี่น้อง เอาควันขึ้นไปก่อนพี่น้องเอ้ย เพื่อบ่ให้มันแตกตื่นพี่น้องเอ้ย ฮังนี่ใหญ่แฮงพี่น้อง ฮังนี่ โอ้ย ทุกคนเอ้ย ควันขึ้นอยู่บ่เด้เนาะ เอาควันขึ้นไปก่อนพี่น้องเอ้ย ส่วนฮังตัวนี้มันเป็นฮังนกเลยพี่น้องเอ้ย ดำๆ ข้างๆ กันนะพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ย ฮังใหญ่แฮงพี่น้อง ป๊าด ส่ำผึ้งหลวงพี่น้องเอ้ย ใหญ่แฮงฮังนี่
ลงมาเลยพี่น้องเอ้ย มันฮังมันห่างติเฮ้ย
จัก หัวน้ำใหญ่แฮง
คันใหญ่ก็สิใหญ่แต่หัวน้ำเด้อ ฮัง โอ้ย ฮังห่างเลย ฮังจนเหลืองเลยเฮ้ย ฮังมันเหลืองแฮงเลยพี่น้องเอ้ย
ใหญ่แฮงตัวนี้
โอ้ย
ไปเบิ่งสิไปเอาอันแม่มันออกก่อน อยู่ไกลๆ
ไปปาดแม่มันออก เออ บ่ไปเด้อลูก อีพ่อไปปาดแม่มันออก อย่ามันอัน บ่อยากให้อยู่ใกล้ลูกพี่น้องเอ้ย มาฮอดแล้วพี่น้องจ้า
เอามาทางงาเลยตัวนี้
เอา จะมายังงามัน อย่ามันบ่หก
โอ้ย ย่อยเฮ้ย ป๊าด พูดน้ำ
ป๊าด
เล่นน้ำน้ำ เล่นน้ำน้ำเลยแม่
ป๊าด พี่น้องเอ้ย มึงลูกเทียบใส่กับหน้าพอน้องเดือนบังเลย
ฮังใหญ่แฮงฮังนี่ แต่ว่ามันฮังจนสิห่างพี่น้องเอ้ย บ่ให้มันใหญ่ไปอยู่ไสผู้
แม่มันหลายเนาะ
แต่ว่าน้ำมันนี่สุดยอดเลย หัวน้ำใหญ่แฮง
หัวน้ำ
รวมเบิดมื้อนี้ได้สี่ฮังพี่น้องจ้านี่
ค่ำก่อนพี่น้องเอ้ย
ค่ำก่อนยังเอาบ่เบิด แล้วแม่น้องเดือนก็สิบีบน้ำมันต่อพี่น้องจ้า
มาไปบีบกันเลยพี่น้อง เปลี่ยนหน้าที่พี่น้องเอ้ย ให้พ่อน้องเดือนจับกล้องบัดนี้ แม่น้องเดือนเฮ็ด
นี่สิใส่จานให้เบิ่งจ้า
โอ้ย ค่ำแฮงเลยพี่น้องเอ้ย มืดแล้วเด้อเดี๋ยวนี้
มันบ่ได้
สิมืด
มันหลาย
ใส่เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย เฮาสิใส่ขวดอันนี้ไว้พี่น้อง
จับผ้าไปคอยดู
ขวดนี่
ฮะ จับเอานี่
เออ น้องด้า
จับ
เอาขู่ออกก่อน เอาขู่ออกก่อนซะก็ได้
เอานี่ ยิ้มอีกแล้ว ยิ้ม
เอา ยิ้ม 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 อุ้ย คักหลายพี่น้องเอ้ย สี่ฮังลวดมื้อนี้ ยังเอาบ่เบิดพี่น้องเอ้ย ยังอีกอยู่สองสามฮังพี่น้อง แต่ว่าฮังมันสินั่นแน่แหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็มันยังอัน
บีบแล้วนี่เราบ่
ห่วย บีบแล้วนั่นโลดติเฮ้ย มันบ่เห็นเฮ้ย ถ้าลุ้นถ้าชมเบิ่งนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เออ สวยเลย เอ้า
เอ้า มันคือบ่เห็นมีน้ำจ้ะเฮ้ย มันเข้าถุงยางจะเบิด พี่น้องเอ้ย
มันเข้าถุงยางมันก็อยู่นี่แหละ
อุ้ย น้องด้าหน้าขวมกล้อง
มันได้พอมี
เออ คนพี่น้องเอ้ย โฟกัสที่น้ำหวานมันพี่น้องเอ้ย
แกะ
บ่อยาก
บีบเนาะ
เออ แกะ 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 แกะลงใส่นี่ แล้วเฮาจังบีบเอาบัดนี้ แล้วเฮาจังบีบในถ้วย แล้วก็มากองใส่นี่ นี่ กองใส่ นี่ มาลุ้นมาชมกันพี่น้องเอ้ย ว่าสิได้จักขวดพี่น้องเอ้ย สิได้ฮอดสองขวดหรือบ่
แม่น
ป๊าด น้ำเยิ้มแฮงตัวนี้ โอ้ย ป๊าด พี่น้องเอ้ย เอา แม่น้องเดือน
ข้อยว่าเอาบ่วงมาแกะก่อนจั่งบีบ พอดีก็บ่
โอ้ย เอาบ่วงหั้นแหละ เออ มาขูด ขูด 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 ข้อยก็เว้า
ไปเอามา
พู้นพี่น้องเอ้ย เอาบ่วงขูดเอามานี่ในไม้นะ ไม้น่ะก็ปงไว้ เอาไว้ฮูดพี่น้องเอ้ย อาด พี่น้องเอ้ย ซูมพี่น้อง ซูม เบิ่งไปนำกันใกล้ๆ พี่น้องเอ้ย ป๊าด ผู้
บ่เคยเห็นจักเทื่อ
เฮาก็บ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาก็สิเห็นนี่มันหลายอีหลี พ่อน้องเดือนไปหาเลาะเบิ่งพี่น้อง ขนาดเลาะแค่แถวฟาร์มเด้นี่พี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปหาเลาะแถวอื่นเนาะ
แม่น
คันเห็นไปหาเลาะแถวอื่นนี่ก็อันสิได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามื้อน่ะก็พ่อน้องเดือนไปแหย่ไข่มดแดงก็ได้มามื้อละสองฮังสามฮังพี่น้อง เออ ฮอดแล้วบ่พี่น้อง ฮอดแล้วบ่นี่นะ ป๊าดติโต บังแต่มือเจ้า มันบ่มีน้ำบ่ บ่
มาถ่ายข้างนั้น
ป๊าด เดี๋ยวจะบ่มีน้ำอันนี้พี่น้อง
แล้วก็บีออกตอนบ่มีน้ำ
เออ ป๊าด พู้น พู้นน่ะพี่น้องเอ้ย ป๊าด พู้น คักคักคัก แม่น้องเดือนเอ้ย คักแฮง ตัวใหญ่ จะสิเต็มถ้วย ส่ำน้องดาสิกินคือว่าแหละ
กินฮอดเดือน 5 เดือน 6 บ่
กินฮอดเดือน 5 เดือน 6 พี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ย เอาแล้วแหละพี่น้องเอ้ย แม่น้องเดือนสิบีบ ป๊าดเอ้ย มันก็ มันสิบ่มีขี้มันติ พี่น้องเอ้ย มันค่ำมันมืดพี่น้องเอ้ย ภาพมันอาจจะสลัวสลัวแหน่จักหน่อยก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย
บ่ได้กองบ่ได้แกงเลยเนาะ
บ่ได้กองบ่ได้แกงเลยได้แม่น้องเดือนเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
บีบใส่ถ้วยเนาะเฮ้ย กองอย่างดีถึงมาหายใส่ถ้วยเลยเนาะ
เออ ข้อยก็ว่าสิเฮ็ดแนวนั้นแหละ อย่ามัน กินเองพี่น้องเอ้ย
หยดลงโปะ
น้ำมันบ่ หรือขี้มัน
ขี้มัน
โอ้ย แล้วแล้วคะแนนนะ หาวิธีใหม่ไปได้เฮ้ย
เอาแต่บ่ได้
ปุ่นพี่น้อง
เห็นอยู่บ่เดือน
เห็น ภาพมันบ่อยากคักปานใดเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันมืดพี่น้องเอ้ย
มันค่ำเลย
เออ มันค่ำ โอ้ ตะเว็นตกดินแล้วพี่น้องเอ้ย
เดือน ว้าย บ่เฮ็ดได้ลูก เหนียวเหนียวเหนียว
ป๊าด พี่น้องเอ้ย บ่แล้วพี่น้องเอ้ย แม่น้องเดือนเอาถุงยางใส่ ต้องได้เอาอันนี้มาตองพี่น้องเอ้ย ละเอียดคักบาดนี้
พี่น้องจ้า
โดยลูกหล่ะ พู้น จะได้เปิดแฟลชพี่น้องเอ้ย ป๊าด บัดนี้มันก็คักแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย พู้น จนเคิ่งถ้วยพี่น้องเอ้ย พู้น
พ่อน้องเดือนจะบ่อยากลง
เออ
มันเหนียวพี่น้องเอ้ย
ป๊าด พี่น้องเอ้ย
คักอะเลียรอ โอ้ยเฮ้ย
บ่อยากลง
เอาอีหลอยผม
ห่วย <laughs> ผมน้องด้าหั้นแหละเขาเนี่ยนะ
เออเอ้ย
ฮะ พี่น้อง
อีหลอยยับออก ยับผมมาใกล้เลยลูก
กองไว้พี่น้องเอ้ย มาลุ้นกันเนาะว่าสิได้จักขวด ต้องใช้ขวดเดียวนี่แหละพี่น้องเอ้ย
บ่อยากลง ขอย่อยลงเทื่อละหน่อยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว
แต่ว่าเหนียวแฮงเนาะ
แม่น
โอ้ย น้องด้าก็ได้พี่น้องเอ้ย ปล่อยให้เพิ่นกิน เหนียวเบิดแถวหน้าแถวตาแถวมือพี่น้องเอ้ย
แถวผมก็มี
เดี๋ยวเราสิอาบน้ำให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย พากันล่าเผิ้งล่ามิ้มจนค่ำพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ได้ขวดหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย เต็มเต็มพี่น้องเอ้ย ป๊าด
เกือบ 2 ขวด
เกือบ 2 ขวดพี่น้องเอ้ย สี่ฮังเนาะ
เดี๋ยวมื้อหน้าพี่น้องเอ้ย สิซักผ้าดีๆ เนาะ
แม่น
อันผ้าที่อันผ้ามุ้ง
ผ้ามุ้งเก่า
ซักดีๆ แล้วก็เอามาใส่ผ้า บีบลงเรื่อยๆ คือสิคัก อันนี้มันบ่คักพี่น้องเอ้ย ติดไปนำอีหยังนี่ก็เบิดไป
แม่น เบิดไปหลายบ่วงอยู่ดอกนี่ มือกวาดเอาโลดพี่น้องเอ้ย เฮาเฮ็ดกินเองเฮาดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ
มือก็ล้างดี น้ำล้างมาไว้กับที่เลย
ด้า มึงดูน้องด้านะพี่น้องเอ้ย เอ้า เต็มที่โลดลูกหล่า เออ เคลือบน้ำหวานซะ <laughs> ให้น้องด้าเคลือบน้ำหวานซะ เอ้า พู้น น้องนางมักแฮงพี่น้องเอ้ย
กินกับข้าว
จับเบิ่งดูบัดนี้ได้จัก
เลียบัดนี้พี่น้องเอ้ย มือเฮา
ความเหนียวความอันนั้นข้นนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย
มาลูก อันกระแป้งแม่นะ
ล้างโลดบัดนี้ ตัวนั้นก็ได้ครึ่งขวดพุ้นนะ ครึ่งแก้วพุ้นนะ ป๊าด พี่น้องเอ้ย แล้วที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย จนค่ำมืด มืดตึ๊บเลย
สิใส่ตู้เย็นไว้ป้อนลูกพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเฮ้ย ผมบ่ทันได้แคป <laughs> เอา เออ ได้ 2 ขวดพี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็สิเมี้ยนบัดนี้ ป๊าด เมี้ยนคนนี่สิหนักกว่าพวกนี้
เออ คลิปนี้ก็สิได้ลาเพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาไปไว้อัน
จะได้กะ
ไฟเด้อ แมงไม้จังสิหุม
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ก็ขอบคุณกับ
สบายดีป่าลุง
FC ทุกท่านที่ติดตามคลิปเราจนจบพี่น้องเอ้ย ไป พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย กราบสบายดี สบายดีป่าลุง บ๊ายบายป่าลุงดูลูก
สบายดีป่าลุง บ๊ายบาย